ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้แล้วก็มาอยู่ในแบบ Arena Tower Defense อย่างเช่นเคยนะฮะก็วันนี้นะฮะก็เป็นคอนเทนต์แบบว่าง่ายๆสั้นๆกันเลยนะแต่ก็อาจจะยังมีคนสงสัยอยู่นะก็คือคุณก็อาจจะเคยเห็นนะฮะว่ามันชอบมีคนแบบว่าปีนไปบนหลังคาคาเฟ่อันใหม่นี้นะฮะก็บางคนอาจจะสงสัยนะว่ามันปีนขึ้นไปได้ยังไงนะวันนี้ก็จะมาสอนกันนะวันนี้ค่อนข้างจะง่วงนอนนะโอเคนะก็มาเริ่มกันเลยสำหรับวิธีการปีนไปข้างบนคาเฟ่นะฮะแล้วก็ขั้นแรกคุณต้องมาตรงนี้นะฮะมันจะเป็นแบบว่าที่ปีนได้นะเป็นประมาณนี้มันจะเป็นเหมือนบันไดอะไรประมาณนี้ก็ให้เราโดดขึ้นมาตรง ประตูอย่างนี้นะแล้วเราก็โดดขึ้นมาแล้วเราก็มาตรงกระจกแบบนี้แล้วก็โดดเนี่ยปีนขึ้นมานะแล้วก็มันจะปีนได้ประมาณหนึ่งนะก็คือให้เราปีนไปได้สูงที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้นะก็เนี่ยปีนประมาณนี้ก็คือแบบว่าสูงที่สุดเท่าที่มันจะทำได้นะจากนั้นก็เราก็ต้องโดดนะฮะแล้วก็เดินถอยหลังไปด้วยนะก็คือโดดแล้วก็กดเดินถอยหลังเพื่อให้มันไปปีนบนนี้นะฮะก็เนี่ย เรียบร้อยนะฮะเนี่ยก็มาปีนบนนี้นะซึ่งก็อาจจะแบบว่าตกบ่อยหน่อยนะมันก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะโอเคนะก็หลังจากที่เราขึ้นมาตรงนี้แล้วนะฮะคุณจะสังเกตบล็อกแบบว่าล่องหนที่ไม่ล่องหนสักอย่างได้นะเนี่ยกูจะสังเกตได้ว่ามันมีบล็อกอะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้นะเป็นแบบว่าล่องหนที่ไม่ล่องหนนะโอเคนะก็ซึ่งตรงนี้มันจะมีแบบว่ากำแพงล่องหนนะเราสามารถเดินมาได้นะแล้วก็มีกำแพงกันด้วยนะก็ให้เราเดินมาที่เสาตรงนี้นะมันจะเป็นบันไดนะเนี่ยเราสามารถปีนได้แล้วก็ปีนขึ้นมานะฮะ แล้วหลังจากนั้นเราก็โดดลงมาตรงโดดมาที่แพลตฟอร์มล่องหนแบบเนี้ยแล้วหลังจากนั้นเราก็โดดขึ้นหลังคาไปเลยเป็นประมาณนี้แหละก็คือวิธีขึ้นหลังคาในแบบ Arena Tower Defense นะก็ประมาณนี้เลยนะก็คือ โดดจากกระจกตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็โดดขึ้นแพลตฟอร์มล่องหนมาแล้วก็โดดขึ้นหลังคามาเลยนะเป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะก็ข้างบนหลังคาก็จะมีแบบว่า สัญลักษณ์ pumpkin หรือสักอย่างหนึ่งนะแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันจะหมายถึงอะไรนะก็มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะก็แค่ใส่มาให้คนมาสงสัยเฉยๆนะโอเคก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับวิธีการปีนหลังคานะซึ่งหลังคารอบๆมันก็จะมีแบบว่าบล็อกล่องหนอยู่ด้วยนะซึ่งเราก็ไม่สามารถเดินไปไหนได้นะก็ เป็นประมาณนี้เลยนะแล้วก็เราก็สามารถโดดลงกลับไปที่คาเฟ่ได้ซึ่งมันก็จะมีกำแพงล่องหนเช่นกันนะก็เนี่ย โดดลงมาแบบนี้ได้เลยนะโอเคนะก็มาทวนอีกรอบนึงนะก็คือโดดขึ้นประตูแล้วก็มาที่กระจกนะฮะก็ขึ้นมาตรงบันไดปีนให้สูงที่สุดเท่าที่มันจะทำได้นะแล้วก็ โอเคว้าว นี่ฮะก็ขึ้นมาแบบนี้นะแล้วจากนั้นก็ไปตรงนี้แล้วก็ปีนเสาขึ้นมาแล้วก็ไปที่แพลตฟอร์มล่องหนนะฮะมันจะมีแพลตฟอร์มล่องหนอยู่ข้างหลังนะก็ใสๆนะแล้วก็โดดขึ้นมาแล้วก็โดดขึ้นมาแบบนี้นะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้สำหรับคลิปวันนี้แล้วกันฮะอาจจะดูไร้สาระแต่ก็อาจจะมีสาระหรือไร้สาระก็ช่างมันฮะโอเคนะก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไปด้วยนะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะ